สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแข้งสุภูสุขคนกันแล้วกันพบกันอีกเช่นเคยกับเสแดงตำแหลก channel มื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นเขื่อนพี่น้องมาหาปลา พอดีมาพอทีมงานพอบักคินฮอดมื้อนี้เพิ่นมาเขาค่ายครับผม
ฮอนฮอนฮอน
นี่ครับปลาที่ไปหามาได้พี่น้อง เสียปิ้งอบเกลือ อยู่ริมเขื่อนเลยพี่น้องครับผมกำลังดังไฟอยู่ แบบลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาหลด นี่ครับ โอเคถ่าไฟเป็นท่านก่อนพี่น้อง
น้ำหมู
ดีใจ
เยอะก่อน
โว้ย
โอเคถ่าไฟเป็นท่านก่อนพี่น้องทำมากินนะปิ้งปลาเผากับตำหุ่งน้ำกันด้วยครับ ควายพี่น้องควายบักควาย
จะด่าได้เจ้าของคนถือควายใจเด้อ
<laughs>
ฮอนมัน
ปัญหาที่ทางสว่าง มองเห็นหนทางก้าวเดินต่อไป
เอาบักโลไปกินเด้อบัดนี้
วาซาบิ
สายโยเนาะบักน้าหวดวะเจ๊
วาซาบิก็พอแล้ว
เหรอ
ไหนชิมดูก่อนนะ
โอ้ ว้าย
ปล่อยให้ไหล ไป
ปวดหัวไปเบรกอิน ออกหูดังแล้ว
ได้เดี๋ยว เออ
จวด จวดหวานนี่ดีวะ
จะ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 ปัดสตันไหมล่ะ
น้ำตาไหลย้อนวาซาบิแหละ
วาซาบิ
โอเคพี่น้องวันนี้ปลาสุกแล้วครับ หอม ปลาสุกแล้ว ปลาสุกแล้วอีกภาพพ่อแม่พี่น้องไปตำหุ้งนี่ครับบัดนี้ครับไป โอเคครับพี่น้องบัดนี้หลังจากที่ว่าปิ้งปลาแล้วบัดที่นี่จะมาตำบักฮุงนะครับ พี่น้องครับผม ตำฮุงขาดบ่ได้ครับ ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาต้องน้ำปลาร้าเป็นต่อน้ำปลาร้าตาเป็นต่อหอมอร่อยในพริบตา แซ่หน่อยแซ่บหน่อยแซ่หลายแซ่บหลายก็ต้องแซ่น้ำปลากระแซ่บพี่น้องเอ้ย จวด นี่แหละพี่น้องแซ่บคือเก่ามากหวานบ่ขาดขาดน้ำตาลไม่ได้ ใส่หลายหวานหลายใส่หน่อยหวานหน่อย จวดคือเก่าพี่น้อง โคกอยู่ข้างล่างเลยพี่น้องหลายคนอาจจะไม่เห็น เสร็จเรียบร้อย นี่ครับหน้าตาของส้มตำ รับรอง แซ่บนัวสะใจต้องน้ำปลาตาเป็นต่อ กับข้าวเหนียวพี่น้องมาบัดที่นี่กินข้าวนำกันเด้อจวด กินข้าวเดินไงผู้เดียวก็แซ่บไปเนาะ มุมีไผมากินน้ำมุมีไผมากินเป็นหมู ลองมองดูน้ำปลาร้าตาเป็นต่อเป็นไงชิมดู อืม เจ๋ว อืม แซ่บนัวแซ่บนัว อืม ท่านก็ปลากระเสียหน่อย เข้ากันนักแล่ เฮ้ยไหนไม่กินเป็นหมูกินกลางเดือน อืม แซ่บอีหลีล่ะ น้ำปลาร้า ตาเป็นต้นเนี่ยแซ่บนัว อืม อืมเก่งกว่าเขา
เอาได้ปะนี่
มีความสุขจังเลย นั่งกินข้าวอยู่ใต้แสงจันทร์ จิบ สปายบางๆโอ้ยมีความสุขอีหลี อ่าชื่นใจจัง ขอบคุณแสงจันทร์ที่มอบแสงสว่างให้ผมในมือนี้ อืม อืมอืม อืม บักเขาอีแปง เขากินทั้งเรา บักเขาอีแปงวันเท่านะพี่น้อง กินไข่พร้อม อืมบักเขาอีแปง เอาทีมงานพ่อไปกินหอดแมงไหนเบิดเนาะบัดนี้เนาะ ไม่เคยไม่กินข้าวน้ำ โอ้แซ่บกินผู้เดียวก็ได้ถ้ามีหมูกินน้ำไข่แซ่บกว่านี้คิดว่าอยู่ใต้แสงจันทร์เนาะ อืมอืม อืม ยังไงจะกินเบิดกินผู้เดียว อืม
โอ้ยได้ของดีก็บอกแล้วเนาะ เกิดเป็นตั้มนี่เลย โอ้ยบอกอะไรเดี๋ยวนี้ นี่เลย เราจะนั่งกินที่
อื้อหือ สุดยอด
เดี๋ยวเขาก็นั่งกินเยอะ
เฮ้ย
โอ้ ได้ของดีมาบอกเลยเนาะ
เฮ้ยบอก
โอ้กินน้ำเนี้ย
โอ
เยอะ
้
ไม่เห็นมากเนาะ
ห่วย
เห็นมากเหมือน
ของดีมาบอกเลยเนาะ
ว่าไง ไม่ใส่เนาะบ่เนี่ย
โอ้แซ่บ
นี่ยังนี่
โอ้เสียวะ
น้ำปลาร้าตาเป็นต่อ
เอาคือนัวไอ้นัวอย่างเนี่ย
น้ำปลาแดงครับ
เอากระบาลน้ำเอากระบาลน้ำไอ้
น้ำปลาร้าตาเป็นต่อ
เอากระบาลเอากระบาล
ขอแล้วขอแล้ว
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
ขอแล้วขอแล้ว
ขอบคุณน้ำปลาร้าตาโคกต่อโมเมนเป็นต่อ <laughs> วุดเป็นต่อด้วย สนใจแซ่บปลาร้านัวฝากลิงก์เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับพี่น้องขอบคุณนะครับผมแซ่บอีหลีเนี่ยคนนัว
นัว นัวนัวนัว
โอ้ยสแต็กปิดแต่ศูนย์นะ
ตากล้องกับมาเหรอครับเป้ากินหอดกับมา เอายวดน้ำกันเฮ้
อืม
อากาศหนาวบ่ครับ
นัวครับ
นางลงอีกเพชร
มันจังอบอุ่นนะ
ตัวหัว
หนาวตัว
เอาว่าหนาว
เดือนไงดิ
อืม
อย่างนี้ครับ
อืม
นัวป่ะ
อืม มาไปอยากไหม
นัวป่ะอาจารย์
นัวนัว
นัว
แซ่บครับ
พอกันครับตำหัวปิ้งปลาเนาะ
โอ้
อืม
สดเด้อเสียเด้อ
ครับครับ
หักว่ะ
ว่าเป็นยังครับเป็นยัง ไก่อีสานมันทุ่งเขา
ปิ้งปลาครับ
ต้องกินได้ไหม บ่มันหอนนี่พี่น้องเดือนไง หนาวกับความอุ่นเมืองกันรวดเห็นบ่อบอุ่นบ่เนี่ย หลายคนอบอุ่นขนาดเลยมีประโหมอีกบ่อาจารย์
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะครับ
ครับ เดือนไงเนาะอาจารย์เนาะ ตำหูมันเผ็ดเขาก็เลยแบบ ฟันแดงหน่อย เบิ่งแล้วฝากเบิ่งฝากแง่งฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปอ่ะเสแดงตำแหน่ง channel กับทีมงานพ่อปกินฮอดพ่อปกินฮอดอะไร
ชีวิตบ่คือกันครับผม
แล้วก็
ว่าบอกคือว่าเอ็นดี้ลิมิเต็ด
โอเคครับจังไดก็ฝากติดตามผลงานด้วยกันสวัสดีครับบ๊ายบายก่อน บาย